เพลงนี้เป็นเพลงคริสต์มาสก็จริงนะแต่ว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยเป็นเพลงอกหักนะครับในวันนี้เขามีอีเวนต์พิเศษเกี่ยวกับเพลงนี้เข้ากับบรรยากาศเพลงสุดเลยมางานคริสต์มาสคนเดียวตอนแรกชวนทั้งน้องสาวไดซุกิเขากลับเชียงใหม่ไปก่อนชวนพี่สาวไดซุกิติดงานชวนจอยส์ไปแล้วด้วยจอยส์ตอนนี้อยู่ฮ่องกง โอเคไปคนเดียวก็ได้ <laughs> ไม่ง้อไปคนเดียวก็ได้เข้ากับเพลงดี อย่าร้องไห้
อุ้ยมันเศร้าเนาะมันแอบแบบเหงาเหงาจริง
ตอนนี้ก็เดือนธันวาแล้วนะฮะ ก็จะถึงอีกหนึ่งเทศกาลอันยิ่งใหญ่ของชาวโลกนะฮะ รวมถึงชาวญี่ปุ่นด้วยแม้ชาวญี่ปุ่นจริงๆก็จะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเทศกาลนี้โดยตรง แต่ว่าในช่วงเนี้ยบรรยากาศที่ญี่ปุ่นจริงๆตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกามาละจนถึงแบบธันวาเนี่ย มันกลายเป็นธีมนี้ไปหมดนะฮะ การมาญี่ปุ่นช่วงนี้เรียกว่าโรแมนติกมาก เราจะเห็นต้นคริสต์มาสเอ่ย การตกแต่งสิ่งต่างๆ งดงามมากมายนะครับ รวมถึงสินค้าราคาพิเศษมากมายก็จะออกมาในช่วงนี้ด้วยนะฮะ เทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะฮะ พูดถึงคริสต์มาสแล้ว มันก็มีเพลงคริสต์มาสหลายๆเพลงที่ เรียกว่าเป็นเพลงดังในตำนาน ถ้าเกิดในระดับโลกหลายคนน่าจะรู้จักเพลงของคุณแม่นะฮะ เพลงนี้ครับ โอ้ช่วงคริสต์มาสนี่คือเพลงนี้จะออกมาโจมตีทุกหัวระแหงนะฮะไปไหนก็จะได้ยินเพลงนี้แล้วก็คุณแม่เนี่ยก็จะได้เงินจากสิ่งนี้ไปแทบทุกครั้งเลยนะครับเรียกว่าโอ้ยเพลงเดียวหากินได้ทุกปีในญี่ปุ่นเองก็มีเพลงคริสต์มาสอยู่หลายเพลงนะฮะเอาจริงผมชอบเดินญี่ปุ่นในช่วงคริสต์มาสมากเพราะว่าจะได้ยินเพลงแบบคริสต์มาสของญี่ปุ่นที่ออกมาในช่วงนี้ซึ่งหนึ่งในนั้นอ่ะมันมีเพลงคริสต์มาสอยู่เพลงหนึ่งที่ เรียกว่ากลับมาโด่งดังในช่วงยุค 2020 เป็นต้นมาในช่วงโควิดนี่แหละ มันค่อนข้างแปลกเพราะว่าเอาจริงเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ออกมาตั้งแต่ปี 2015 แล้วนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงคริสต์มาสก็จริงนะแต่ว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยเป็นเพลงอกหักนะครับเป็นเพลงจิ๊กโก๋อกหักเลยแหละก็เพลงก็กล่าวถึงบรรยากาศของคริสต์มาสที่แบบโอ้โหหนุ่มคนนู้นคนนี้ก็รักกันแต่ว่าฉันมันต้องมาเดินคนเดียวโอ้คิดถึงเธอเหลือเกินโอ้ฉันต้องการให้เธอมาอยู่ตรงนี้แต่ว่าก็บอกเธอไปไม่ได้เพราะว่ากลัวจะไม่เท่นะฮะคือไอ้สิ่งเหล่านี้ถึงจะบอกกับซานต้าไปเขาก็คงช่วยอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าในตอนเนี้ย เธอผู้นั้นก็คงกำลังหัวเราะอยู่กับใครบางคนอยู่โอ้มันช่างเจ็บปวดเหลือเกินฮะมันถือว่าเป็นเพลงคริสต์มาสที่อกหักอะแต่ว่าได้รับความนิยมมากๆในญี่ปุ่นโดยเฉพาะในช่วงยุค 2020 เนี่ยก็คือมันกลับมาติด Oricon Chart คือมันติด Oricon Chart ในปี 2015 แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาติด Oricon Chart อยู่เรื่อยๆนะโดยเฉพาะในช่วง 2020 เป็นต้นมา 2020 2021 2022 2023 ติด Oricon Chart ยาวมาตลอดแน่นอนว่าก็เป็นช่วงคริสต์มาสนี่แหละเพลงนี้ก็จะถูกกลับมาเปิดอีกครั้งนะครับนั่นก็คือเพลงที่ชื่อโต้งๆเลยครับ Christmas Song
会いたいと思う回数か会えないと痛いこの
ชื่อเพลงแบบโคตรตรงๆจริงๆนะฮะ เพลงนี้เป็นผลงานของวงเจ้าพ่อเพลงอกหักของญี่ปุ่นครับ วง Back Number นั่นเอง จริงเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมากเพลงหนึ่งนะ แล้วก็ถือว่าเป็นเพลงที่ดังที่สุดเพลงหนึ่งของ Back Number เลยก็ว่าได้ เพราะว่าทำยอดขายได้ทะลุ 1 ล้านนะครับ เรามาพูดถึงเพลงนี้ทำไมนะฮะ ผมอยู่ในกรุงเทพ แต่ว่าในวันนี้เขามีอีเวนต์พิเศษเกี่ยวกับเพลงนี้ขึ้นมา คืออยู่ในญี่ปุ่นเราได้ยินเพลงนี้เป็นปกติ แต่ว่าอยู่ในไทยผมไม่คิดว่าจะได้ยินเพลงนี้มาก่อน จะสร้างแบบ pop-up อะไรต่างๆขึ้นมาโดยมีธีมของเพลงนี้ ถ้าเกิดแบบเดินเข้าไปในสุดแล้วเกิดมีวง Back Number นั่งอยู่นี่ผมคงกรี๊ดหัวใจวายนะ แต่ว่าเขาคงไม่มาหรอกช่วงนี้ Back Number งานยุ่งนะฮะ ก็จะเป็นธีมของเพลง Christmas Song เพลงนี้แหละ ยิ่งถ้าเราได้รู้ความหมายของมันก่อนที่เข้าไปเดินในงานเนี่ย ผมว่ามันน่าจะยิ่งอินนะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีใครอินกับผมไหม มีใครรู้ถึงความหมายของเพลงนี้ไหม แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะลองไปดูบรรยากาศ วันนี้เป็นงานเปิดตัวของอีเวนต์นี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศงานพร้อมกับพูดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยถึงเพลง Christmas song นี้ไปด้วยกันนะครับ แน่นอนด้วยธีมเพลงที่แบบเงาๆเงี้ย เฮ้ยเราจะไปกันหลายคนแม่งจะไม่เหงาเว้ย ดังนั้นเราต้องไปคนเดียว นี่เหงาสุด เข้ากับบรรยากาศเพลงสุดเลย มางานคริสต์มาสคนเดียว ความจริงชวนเพื่อนไปหลายคนมาก ตอนแรกชวนทั้งน้องสาวไดซุกิเขากลับเชียงใหม่ไปก่อน ชวนพี่สาวไดซุกิติดงาน ชวนจอยส์ไปแล้วด้วย จอยส์ตอนนี้อยู่ฮ่องกง โอเค ไปคนเดียวก็ได้ ไม่ง้อไปคนเดียวก็ได้ เข้ากับเพลงดีนะ เอาจริงผมยังไม่รู้รายละเอียดงานอะไรมากนะฮะ เพียงแต่เขาเชิญมาแล้วก็เป็นเพลงที่ชอบ แล้วก็ตอบตกลงเลย ไปครับ มีเรื่องน่าสนใจก็คือในตอนแรกเพลงนี้นะครับ ถูกตั้งชื่อโดยคุณอิโอริผู้แต่งว่า White Love แต่กลับถูกคัดค้านจากสมาชิกในวงแล้วก็ทีมงานว่า เฮ้ย ชื่อ White Love มันโหลเกินไป เพลงญี่ปุ่นนั้นมีชื่อนี้เยอะแยะเลย สุดท้ายก็เลยร่วมกันตั้งชื่อใหม่ออกมาในแบบที่ไม่โหล ไม่ซ้ำใคร แล้วก็แหวกแนวสุดๆ นั่นก็คือเพลงที่ชื่อว่า Christmas Song หรือว่าเพลงคริสต์มาสนั่นเองครับ มันไม่โหลยังไงวะเนี่ย
ฟังแบบหูฟังค่ะ มันจะรู้สึกได้เลยว่าแบบความเหงาของวันคริสต์มาส
อย่าร้องไห้
อุ้ยมันเศร้าเนาะมันแอบแบบเหงาเหงาเขียนข้อความแล้วก็ห้อยไว้ได้ เช่นอันนี้ขอโบนัส5 เดือน
แต่เพลงนี้เขาบอกว่าซานต้าก็ไม่ช่วยนะ
โอ้ซานต้าไม่ช่วยหรอ
サンタとやらに頼
ถ้าสมมติว่าเรามองจากชั้นบนสุดอะค่ะ เราจะเห็นได้เลยว่าทั้งหมดตรงเนี้ยมันจะถูก wrapping ด้วย ธีมคริสต์มาส ตอนนี้จะเป็นต้นคริสต์มาสทั้งหมดเลืย
อ ม
ถ้ามองจากข้างบน
อ๋อคือต้องไปดูจากชั้นนู้นอ๋อเราก็จะไปอยู่บนต้นคริสต์มาสเลย
ใช่ คือถ้ามองจากข้างบนแบบสุดกว่านี้มันจะสวยมากๆเลยเนี่ยคุณเอกลองมองลงไปมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
เป็นต้นคริสต์มาสต้นใหญ่เลย
อ่าอ่าอ่าเห็นเลยเป็นต้นคริสต์มาส
ใช่
เอกครับ
คุณเอกใช่ไหมคะที่บอกว่ามาจากเชียงใหม่ใช่ไหมคะเป็นแบบทำ
ใช่ครับ
community J-pop
มาสแกน QR code ค่ะ เราก็จะลิงก์ไปยัง playlist Universal is Music ของเรา
อืม
แล้วก็พอเรากดเพจอะเราก็สามารถยื่นให้พี่พนักงานดู แล้วก็ร่วมลุ้นของ merch ต่างๆ ได้เลย คือมีหมดเลยว่าจากไม่ว่าจากของไทยเองของ Universal Music Group เอง
อืม
มีเสื้อ T-shirt ของ Back Number ด้วยคุณเอก
โอ้ยอยากได้ต้องได้เบอร์อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่บอก
โอ้ยไม่บอกด้วย
ใช่
อันนี้กดอยู่แล้วเหรอ
กดแล้วกดอยู่กดอยู่
บ้านพร้อมที่ดินไม่ใช่
หมดตัวเลยนะตรงนี้
27
T-shirt ตายแล้วคุณเอกของ Back Number หรือเปล่า อุ้ยนั่น เอ ถ่ายไว้ก่อนก็ได้คุณเอกก็คือจะเป็น postcard corner จะเป็นมุมเขียนโปสการ์ดคุณเอกอะสามารถเขียนข้อความลงบนโปสการ์ดเนี้ยค่ะ แล้วก็ถ้ามีคนที่อยากส่งถึงใคร นี่หยอดลงกล่องนี้เลย
ที่ส่งได้จริง
ส่งได้จริงเราส่งให้จริง ๆ เลย แต่ว่าถ้าแบบแค่อยากเขียนข้อความแชร์ความเหงาเราก็เขียนเสร็จเราก็เอาไปแปะไว้ตรงนั้นได้
แต่ทำไมไม่เปิดเพลงคริสต์มาสซองล่ะ
อย่างที่บอกไปครับว่า inspiration สำคัญของงาน installation วันนี้ก็คือเพลง Christmas Song ครับ ทุกๆ ครั้งที่เวียนกลับมาถึงเดือนธันวาคุณจะได้ฟังเพลงนี้ คุณเอริเอาประสบการณ์ส่วนตัวครับ เรื่องราวความเจ็บปวด ความรักความสมหวังผิดหวังทุกอย่างมาร้อยเรียงเป็นเนื้อเพลงเอามันเป็น theme song นะของซีรีส์ชื่อว่าโกจิคาระคุจิมาเดะนะซึ่งก็เป็นยามะพีเล่นนะเล่นเป็นพระเคยดูไหม เคยใช่ไหมเออคือมันว้าวว่าเป็นตัวซีรีส์ ทุกท่านที่มาถึงงานจะได้รับชมแล้วก็สัมผัสกับ Back Number ในเพลง Christmas Song กันและนี่คือลงทะเบียนที่ทุกท่านได้ลงทะเบียนไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ จุดแรกทางด้านนี้เลยครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ถ้าเป็นแฟนอยู่แล้วจะเดาไม่ยาก MV ของ Christmas Song นะครับ ผมเชิญทุกท่านครับ ลองสัมผัสเพลงนี้ที่ sound wall ทางด้านนี้อ่ะมาก่อนเลยพี่ <laughs> ผมชอบเสื้อมากชอบฟังเพลงญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ครับผมเรียกว่า Santa Lucky Draw ครับ ใครมีใครคุณเอกไหม
จับไปแล้ว
จับไปแล้วด้วยได้แล้วด้วยอ๋อ ท่านอื่นอีกไหมฮะที่ add ไปแล้วเรียบร้อย
Try that, let's go.
ใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
Santa, tell me if you really there. I can't stop staring at your face. I should be playing in the mistletoe. Show me that. Hey, hey, whoa.
โอเคเสียงปิดท้ายอ่ะ
ก็อย่างที่เล่าไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ เพลงนี้เป็นหนึ่งในซิงเกิลที่โด่งดังที่สุดของวงเจ้าพ่อเพลงอกหักอย่าง Back Number ที่ออกมาในช่วงก่อนคริสต์มาสปี 2015 แล้วก็ยังคงกลับมาติดชาร์ตอยู่จนถึงปัจจุบัน ด้วยเนื้อหาที่อกหักและก็เหงา บรรยากาศของเพลงที่บรรยายถึงความเหงาในช่วงคริสต์มาสที่ทำให้คนเห็นภาพขึ้นมาเพราะคริสต์มาสนั้นเป็นเทศกาลอันแสนโรแมนติกของคนญี่ปุ่น แต่มันก็มีคนอีกไม่น้อยที่ต้องอยู่คนเดียวในวันคริสต์มาสเนาะทำให้มันโดนใจคนญี่ปุ่นในช่วงคริสต์มาสเป็นอย่างมาก และกลายเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ถูกพูดถึงบ่อยในญี่ปุ่นครับ คือถ้าใครอยู่ญี่ปุ่นในช่วงคริสต์มาสเนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินเพลงนี้ดังเข้าหูบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่การได้ยินเพลงนี้ในช่วงคริสต์มาสในประเทศไทยเนี่ยนับว่าเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายอยู่เหมือนกันนะ ยังไงก็ตามครับใครที่ได้ผ่านไปที่เซนทรัลเวิลด์ก็สามารถเข้าไปแวะฟังเพลงนี้ แล้วก็ดูฉากที่สร้างจากแรงบันดาลใจของเพลงนี้ได้ครับ ที่ตรงบริเวณชั้น 5 Craft Studio ตั้งแต่ตอนนี้จนถึง 3 มกราคม ปี 2024 กันเลยทีเดียว ไม่แน่ว่าถ้ากระแสตอบรับดี เราอาจจะได้เห็นลุงลุงวงแบ็คนัมเบอร์นั้น มาดีดกีตาร์ร้องเพลงอกหักให้เราฟังถึงบ้านก็เป็นได้ครับสำหรับวันนี้เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า อยากพูดถึงอะไรพูดถึงใครอยากให้พาไปไหน ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกดสมัครสมาชิกกดแจ้งเตือนตรึดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคย สุดท้ายนี้ ในคริสต์มาสนี้ฉันไม่ได้ขออะไรเลย อยากแค่เพียงจะพบเธอเท่านั้น เพราะฉันนั้นชอบเธอ แต่ฉันก็บอกเธอไปไม่ได้หรอกนะ เพราะมันดูไม่เท่ซะเลย ไอ้เรื่องแบบนี้ถึงจะขอซานต้าก็คงช่วยไม่ได้สินะ ซานต้าบอกกูก็เหนื่อยเหมือนกันคำขออะไรของแกวะเนี่ย จากกันไปเลยก็แล้วกันครับ บาย
会いたいと思うかいつか会えないと痛いこの。